ตอนผู้ชายมา
อ่ะ
เอาไปนะคุณบอยค่ะ
บอยมาไงรับบท
ครับผม
ท่านผู้บริหาร
ผู้จัดท่านหนึ่ง
ผู้จัด
ท่านหนึ่งอะยังไง
แล้วค่ะยังไงที่มาที่ไปยังไงบอย
ที่จริงแล้วคุณคือท่านประธาน
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม
เอาฝากเล่าก่อนว่ามายังไง
เดี๋ยวสิเล่าก่อนเล่าก่อน
โอเคก็
เล่าก่อนเดี๋ยวที่มาที่ไปยังไง
ผมมา เปิดบริษัทใหม่นะครับผม
เอา
เป็นบริษัท Entertainment นะครับครบวงจรนะครับก็เริ่มต้นที่โปรเจกต์นี้โปรเจกต์แรกนะครับก็เป็น fan meeting
ชื่ออะไรอะคะ ชื่อบริษัท
ชื่อบริษัทว่า Be Good Entertainment ครับผมนะฮะก็เป็น
เอา
B ที่หมายถึงผึ้งครับ Be Good Entertainment นะครับก็เริ่มจัด fan meeting ของนักแสดงชาวเกาหลีนะครับชื่อพัคมินยองนะครับหรือว่าที่ทุกคนรู้จักคือเลขาคิมนะฮะอันนี้ก็จัดเป็นงานแรกเลยซึ่งโปรเจกต์นี้ก็จัดร่วมกับทางสุดสัปดาห์ Entertainment นะครับก็เป็น joint venture กันนะครับผมลงทุนร่วมกันเลยก็ จัดเป็น fan meet นี้ขึ้นมาครับผม
มันค่อนข้างใหญ่
งานแรกก็งานใหญ่เลยนะเฮียบอยขา
งานใหญ่โตเลยอะเลือกเบอร์นี้มาเลยอะไรอย่างเงี้ยบอยดิวมายังไง
เออ
ก็ความจริงแล้วเรา ความจริงบริษัทเนี้ยคือเอาโปรเจกต์เนี้ยนะครับโปรเจกต์ fan meet เนี่ยผมมาคุยกับทางสุดสัปดาห์มา หลายเดือนแล้วนะครับผมแล้วก็เราก็ดูว่าศิลปินคนไหนที่ เป็นที่นิยมแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนไทยนะครับผมซึ่งตัวคุณพัคมินยองเนี่ยเขาก็ ค่อนข้าง mass มากๆเลยในหมู่คนไทยนะครับเพราะว่าอย่างตั้งแต่ตอนเลขาคิมแล้วก็ล่าสุดซีรีส์ Marry My Husband เนี่ยก็กระแสดีมากเรตติ้งดีมากคนไทยชอบมากก็เลยรู้สึกว่าแล้วเป็นโอกาสโชคดีด้วยที่ว่าเราติดต่อทางค่ายได้อะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเป็นจังหวะให้ได้มาจัดแฟนมีตนี้ครับ
การติดต่อนี่ยากไหมบอยกว่าจะได้เข้ามา
ก็ยากครับยากมากเลยครับผมคือพอได้มาทำจริงๆแล้วเนี่ยเลยรู้ว่าโอ้โหแบบการจัดแฟนมีตครั้งหนึ่งเนี่ย มีรายละเอียดมีอะไรหลายอย่างเยอะมากๆครับผมใช่
บอยกดดันไหมเพราะว่ามัน เบอร์นี้แล้วเขาเปิดมาครั้งแรกด้วยมั้งอะไรอย่างเงี้ย
คือกดดันไหมก็มีบ้างครับเอาจริงๆก็มีแหละเนาะเพราะว่า คือเราทำเป็นโปรเจกต์แรกของเราด้วยนะครับ ของบริษัทด้วยที่มาทำกับสุดสัปดาห์ด้วยนะครับแล้วก็ ด้วยตัวศิลปินก็เป็นเบอร์ใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็เราก็ มือใหม่อ่ะทุกอย่างใหม่สำหรับเราหมดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเดี๋ยวเปิดขายบัตรวันแรกแล้ว feedback จะเป็นอะไรยังไงบ้างแต่ตอนนี้เท่าที่ประกาศงานออกไปอ่ะ feedback ค่อนข้างดีมากก็คือแบบเพราะว่าด้วยความที่พัคมินยองอ่ะเขาไม่เคย
จัด
มาจัด fan meet ที่ไทยเลยนี่เป็นครั้งแรกเลย
ด้วย detail มันค่อนข้างเยอะครับเฮียนอนไม่หลับเลยไม่เครียดนอนไม่หลับเลยไหมคุณ
ทำให้
ไม่ถึงกับนอนไม่หลับครับแต่ว่ามันก็มีรายละเอียดที่ทำให้เราแบบต้องอยู่กับมันเยอะ ผมถึงบอกว่าก่อนหน้านี้ผมยังพูดไม่ได้ที่ สัมภาษณ์ก่อนหน้าที่ผมบอกผมยุ่งมากก็คือยุ่งเรื่องนี้แหละมันมีเกี่ยวกับเรื่องการทำสัญญาข้อตกลงรายละเอียดเนื้องานนู่นนี่เยอะมากซึ่ง
ว่าเราจะ
เดี๋ยวพอใกล้งานจะยิ่งยุ่งกว่านี้อีกอะไรอย่างเงี้ย
บอยอย่างบริษัทเนี่ยคือทำกันเองกับพี่น้องหรือว่าไปร่วมกับใครอีกเป็นยังไง
ก็ร่วม
Be Good Entertainment นะครับก็มีพนักงานเยอะมากๆอยู่ 3 คน
คือ
ได้แก่
ตามคน
บอย ปกรณ์
อ่า
หน่องธนาและพัดครับผม
แล้ว
โอ้โหแต่ละคน
แต่เราไปจอยเวนเจอร์กับสุดสัปดาห์ไหมเหรอ
ไม่คุ้นเคยเลย
ไปจอยเวนเจอร์กับสุดสัปดาห์
แต่บริษัทเป็น
ครับผม
แต่เฉพาะโปรเจกต์นี้ไม่ได้จอยกันตลอด
เราสามคน
ความจริงก็คือโปรเจกต์เริ่มต้นน่ะจอยกันแต่เราก็มีคุยกันครับว่า
พอต่อไป
เราก็อยากจะจอยกันไปเรื่อยๆครับเพราะว่าความจริงแล้วผมกับทางสุดสัปดาห์ก็ค่อนข้างมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันอะไรอย่างเงี้ย
ที่เดียวกัน
เขาบอกว่าเป็นผู้จัดที่หน้าตาดีที่สุด
โอ้ ขอบคุณครับผม
มันยังไงดีอะอวยแล้วฉีดยาแล้วหนึ่ง
อันนี้อวยเกินไป
ฉีดยาหน้า backdrop กันเลย
เอาอย่างนี้คือการเป็นอันนี้พูดจริงๆการเป็นผู้จัดแฟนมีตเรื่องหน้าตรงหน้าตาคงไม่ได้มาเกี่ยวเพราะว่า
อ่า
อยากหลายๆคนคงโฟกัสที่การทำงานของผมมากกว่าเฮ้ย
สมัยนี้สมัยนี้
ตอบหล่อป่ะเหมือนนักธุรกิจเลย
แต่เงื่อนไขการทำงานทำให้คุณเครียดเลยนะ
คือแต่ผมคิดว่าการทำงานในสเกลแบบนี้มันก็ต้องเครียดทุกงานแหละครับนะมันมีรายละเอียดต่างๆที่ต้องทำอีกเยอะนะครับผมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นการติดต่อกับคนต่างประเทศด้วยเรื่องภาษาอะไรอีกนะครับผมก็ได้หลายอย่าง
เปิดโปรเจกต์แรกก็คือ big เลยหลายคนบอกโอ้โหหลังจากนี้มันจะต้องยิ่งใหญ่ขนาดไหนยังไงละบอย
เออ
อ๋อคือคงเราไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นหรอกครับว่ามันจะต้องแบบ
โตขึ้นเรื่อย
ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆคงไม่ขนาดนั้นคือเราเอาเป็นว่า ก่อนที่จะทำอะไรก็ตามเนี่ยสำหรับผมเองตอนที่ผมคุยกับทางสุดสัปดาห์แล้วเนี่ยเราทำอะไรที่มันพอดีตัวเราจะไม่ทำอะไรที่มันเกินตัวที่แบบมันเกินความสามารถของเราอะ
อย่างนี้คุณบอยต้องปรับลุคใหม่ไหมครับเป็นท่านผู้บริหารอย่างเงี้ยคุณ
เป็นผู้จัดแต่มัน
เออ
ว่าเธอจะ ยังไงเอื้อมถึงไหมเอื้อมถึงไหมทุกวันนี้เอื้อมถึงไหม
เออ
ก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนที่ทุกคนเห็นนะ
ๆเป็นแบบที่เห็น
ผมก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับคือต่อให้วันหนึ่งผมเป็นผู้บริหารที่ใหญ่กว่านี้ผมก็เชื่อว่าตัวตนผมมันเป็นแบบนี้คือ
อ่า
เน้นความสนุกแล้วก็เข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยอย่างความจริงแล้วตอนนี้ผมมีวันนี้เลยเพิ่งประกาศราคากับผังกับราคาของบัตรแล้วก็
อ่า
benefit ไปนะครับ ก็ค่อนข้างมี feedback กลับมาที่ค่อนข้างดีมากๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบแฟนๆก็บอกว่า benefit ดีมากราคาดีมากอะไรเงี้ย
ราคาน่ารักราคาน่ารัก
ราคาน่ารักก็คือขายวันแรกครับวันที่2มีนาคมครับผม 10 โมงเช้า 10 โมงตรงครับที่ www.theconcert.com นะครับผมก็หลายๆคนมี feedback กลับมาว่าbenefit น่ารักราคาน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็น เรียกว่าอะไรครับเป็น policy ของผมเหมือนกันกับทางสุดสัปดาห์เป็นความตั้งใจที่อยากจะทำให้ทุกคนรู้สึกแบบมันเข้าถึงง่ายอ่ะใครๆก็เข้าถึงได้
เออด้วยความที่เราแบบเป็นดาราเราก็เลยเหมือนรู้ใจว่าเออแฟนคลับเขาอยากได้อะไร
ใช่ใช่ใช่ก็พยายามจะหา benefit ที่ดีที่สุดราคาที่ดีที่สุดมาแล้วก็ประกอบกับทางศิลปินทางค่ายของคุณพัคมินยองเนี่ยเขาก็น่ารักด้วยเขาก็แบบเหมือนกับว่าขออะไรไปเขาก็แบบเหมือนพร้อม support benefit ที่แบบเขามีมาให้อยู่ก็ดีอยู่แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือน่ารัก
พี่บอยโดนแซวยังครับเรียกท่านบอยยังครับมีคนแซวยังครับ
ท่านประธานบอย
ท่านประธาน
ไม่ได้เรียกส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกว่าเป็นแบบผู้จัดอะไรอย่างนี้ผู้จัด
เออ
มันเกิดไหมพูดจามันเขินนะบอยเอาจริง
ใหม่ เรียกผมว่าซาตังนิมดีกว่าครับ
ตาจากเรียมตาจากเรียม
เราจากนิมนะ
ครับ
อย่าง
ก็ความจริงก็ขอบคุณ พี่ๆทุกคนด้วยเดี๋ยวต้องคงจะต้องรบกวนพี่ๆทุกคนอีกนะครับในแบบเดี๋ยวที่งานแถลงข่าวหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขอบคุณทางคุณพัคมินยองกับทางค่ายด้วยที่แบบว่าน่ารักกับพวกเรามากแบบ ช่วยกัน support ตลอด
คุณเฟย์เป็นที่ปรึกษาให้ดีไหมคะกับโปรเจกต์นี้ค่ะ
อย่าง
ก็มีคุยกันครับเพราะว่าเฟย์เขาก็จะเป็นสายชอบดู
เออ
ซีรีส์เกาหลีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอาจริงๆผมก็ชอบดูผมก็เป็นแฟนของพัคมินยองเหมือนกันตั้งแต่ตอนเลขาคิมอะไรอย่างเงี้ยจนมาเรื่องล่าสุด Marry My Husband ก็ยังชอบดูอยู่
อย่างที่ทางบริษัทเราวางทิศทางอยากทำอะไรอีกไหมนอกจากงาน fan meet อะไรแบบนี้แล้วอะ
เริ่มต้นความจริงแล้ว ถ้า ที่คิดไปไกลๆถ้าไกลๆกว่านี้ก็คงจะครบวงจรกว่านี้แต่เริ่มต้นก็เอาที่แฟนมีตก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็เริ่มต้นที่โปรเจกต์ของคุณพัคมินยองก่อนแต่ถามว่า
อ่า
มีโปรเจกต์ต่อไปหรือยังก็มีเอาใช้คำว่าเริ่มคุยแล้วกันเริ่มคุยแต่ว่ายังไงก็ตามโฟกัสที่อันนี้ก่อนอยากจะค่อยเป็นค่อยไปค่อยๆทำไปก่อนครับ
อนาคตจะเป็นผู้จัดละครไหม
ผู้จัดละครก็ ไม่เคยคิดว่าจะไม่ทำแต่ก็ยังไม่ได้มั่นใจว่าจะทำหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็มีโอกาส คืออย่างงี้ครับผู้จัดละครน่ะก็ต้องบอกว่าผมอ่ะยังไม่ได้คิดถึงเท่าไหร่แต่ว่าพัดอะทำแล้วความจริงหลายคนอาจจะยังไม่ค่อยรู้ความจริงคือพัดอะไปรับละครของพี่ชอตเป็นซับให้พี่ชอตแล้ว
อ๋อ
ให้เชนส์อ่ะคือตอนนี้พัดเป็นผู้จัดมาประมาณ 2-3 เรื่องแล้ว
ในนามบริษัท
ใช่คือ
ในนะเป็นซับไงเป็นซับ
เป็นในนามเป็นซับของเชนส์อีกทีหนึ่งครับใช่ใช่คือพัดทำมาประมาณ 2-3 เรื่องแล้วแต่ว่าคนอาจจะยังไม่รู้คือพัดก็อาจจะยังแบบไม่ได้เปิดตัวโปรโมทอะไรมากเพราะว่าเหมือนกับเป็นเรื่องแรกๆก็อยากจะค่อยๆทำค่อยๆแบบเก็บประสบการณ์ไปก่อนแต่พัดเริ่มทำเป็นผู้จัด
ออกตัวมาก
ฝากครั้งนะคะพี่บอยค่ะฝากแล้วกันค่ะ
ฝากกันหนึ่ง
งานนี้
ครับผมฝากด้วยนะครับผมสำหรับ 2024 นะครับผมพักมินยอง Asia Fan Meeting นะครับผม <laughs> My Brand New Day นะครับผมก็ใครที่ชื่นชอบนะครับคุณพักมินยองนะครับหรือว่าเลขาคิมหรือว่าคังจีวอนนะฮะจาก
ชื่อยาวชื่อยาว
Marry My Husband นะครับผมก็ ผม ติดต่อแล้วก็พาเขามาให้ชาวไทยทุกคนนะครับได้เจอตัวเป็นๆแล้วนะครับผมก็ งานจะจัดวันที่ 20 เมษายนนี้ครับแต่ว่าจะเริ่มเปิดบัตรนะครับผมเปิดขายวันแรกวันที่ 2 มีนาคมนี้ครับที่ theconcert.com 10 โมงเช้าครับผมรีบไปจองกันนะฮะเพราะว่าราคาน่ารักมาก benefit จึ้งมากจ้า
อีกเรื่องนะพี่บอยค่ะพี่นิวเช็คนิวเขาแซวว่ายังไม่ได้แบบขวัญรับขวัญเลย
เมคนิวพ่อลูกรับขวัญหรือยัง
เป๊กนิวใช่ไหมครับผม
ยังไง
ก็คือ ถึงขั้นว่าทวงทองผ่านโซเชียลนะครับผม
เออ
แล้วเราอยู่เฉยได้ยังไงให้เขาทวง
คนอื่นเขาให้เป็น เงินสดหลักแสนใด
เธอ
นี่คือคุณเป๊กเปรมนัส
เออ
ถ้าอยากได้อะไรทวงผ่านโซเชียล
อ่า
แล้วเราจะให้ไหม
แล้วเราให้ไหมเราให้ไหม
ไม่ให้ <laughs> ตาหลอกเดี๋ยวก็คงมีอะไรไปเยี่ยมครับแต่ว่าพอดีช่วงที่ผ่านมา ยังไม่ได้เจอกันเลยไม่ว่างเลยหลายอย่างผมแบบวุ่นมากแต่ว่ามีคุยกับคุณเป๊กแล้ว ก็เดี๋ยว
มีคิดไปไหมคะพี่บอยว่าให้อะไร
ฮะ
มีคิดไปไหมคะ
ทองก็ทวงทอง
มีคิดไว้ไหมว่าอยากให้อะไรล่ะ แบบถ้าไม่ใช่ทองอย่างเงี้ย
อ่า
gift voucher ใจแดง
ต้องมากกว่าคนอื่นไหมครับพี่บอย
เรามาช้าแล้วไงเราต้องมากกว่า
คุณเกสเขาให้อะไรทอง
ทอง
รับขวัญ
อ่า
เอาอย่างงี้คุณเป๊กคุณเลือกเลยระหว่างทองหยิบทองหยอดกับฝอยทองเอาอะไร
ทองม้วนทองม้วน
เออ
เอาทองม้วนแล้วกัน
ให้เป็น gift set เลยอย่างนี้
เป็นกิฟต์เลยให้ทุกอย่างให้ทุกทองเลยจ้ะ
เออ
หรือว่าเขาไปหลังบ้านของคุณเกตไปแล้วเหลือแค่คุณบอยไปเคลียร์บิน
ความจริงแล้วที่คุณเกตให้ทองไปก็คือ
ตามหลัง ครับผม
ความจริงแล้วคุณเกตเนี่ยตั้งใจจะเอาทองเนี้ยไปให้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งแต่ว่าไปถ่ายรายการเป็นเกสของคุณเป๊กพอดี
ก็เลยต้อง
โดนทวงทองก็เลยต้องควักเอามาให้
มัดมือชกมัดมือชกมัดมือชก
อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
อันนี้คือเรื่องจริงเดี๋ยวถามคุณเกตได้
เดี๋ยวเขาบอกว่าหรือว่ากลัวว่าพี่เป๊กจะอมแบบว่าของรับขวัญหรือเปล่า
อมแน่นอน
เออ
ของลูกเป็นของพ่ออย่างเงี้ยเหรอ
ของ ไม่เคยเป็นของลูก ทองทุกชิ้นที่เพื่อนๆให้มาเป็นของพ่อ
เธอใส่ร้ายเขาหรือเปล่าเธอมีหลักฐานเหรอ
ผมรู้จักมันมานาน หยอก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 เราก็เก็บให้ลูกแหละเพราะว่าอันนี้ผมจะบอกว่าผมก็ภูมิใจกับเพื่อนผมเพราะว่าเขาดูแบบ
มีความแดดดีไหม
เขาดูเฮอเขาดูอินดูแบบตั้งใจกับการมีลูกครั้งนี้มากๆอะไรอย่างเงี้ย
มันเหนือความคาดหมายกันว่าการที่เขาจะว่าเขามองว่าเขามีความเป็นพ่อมันเหนือความคาดหมายเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ค่อยเหนือเพราะว่าความจริงแล้วผมก็รู้คุณเป๊กอะดูเป็นคนแบบ ภายนอกนะเป็นคนแบบดูเฮฮาอีเลยเฉยแฉะแต่ว่าจริงเขาเป็นคนที่ทำอะไรอะเขาโฟกัส
จริงจัง
เต็มที่ เพี้ยนๆหน่อยเป๊กอะครับ
แต่ก็ถือเป็นพ่อที่ดี
ผมว่าคุณเป๊กกับคุณนิวจะเป็นพ่อกับแม่ที่ดีแน่นอน แล้วก็
แต่เราก็จะต้องมีของให้หลานแล้วไง
ถูกต้องหลานน้องสเปซ โตขึ้นมาจะต้องเป็นเด็กที่ทำคอนเทนต์เก่งที่สุดในโลก
และอยู่ในสังกัดของคุณบอย ปกรณ์
ถูกต้องเพราะว่าพ่อกับแม่ของน้องสเปซคือนักทำคอนเทนต์ที่เก่งที่สุดในโลก
ในโลก เราเนี่ยนะกับหลานนะเลย
คุณบอย
ขอโทษนะเป๊ก
เรียบร้อยแล้วค่ะ
บอสดีๆค่ะบอสซับหน้าซับนิ่งเยอะๆซับเยอะ
ขอบคุณครับ
โอเคนะ
เจ๊เขาต้องเลือกเจ๊เป็นทีม
ซาจางเล
ๆโอ้ไม่เป็นไรซิมซีมี
ขอบคุณครับ ฝากด้วยนะครับผม
เห็นจ้าเน่ เห็นจ้า
อย่าลืมนะ อย่าลืมพาดหัวข่าวนะครับผม
ว่า
บอย ปกรณ์เป็นผู้จัดแล้วอะไรอย่างนี้นะครับผม
มันใช้ไปแล้วมันใช้ไปแล้ว
เอาเหรอ
เลย
พลาดได้เลย
ฉันลงไปเลยขึ้นแท่นผู้จัด
เอาลงไปแล้วลงใหม่เปิดขายบัตร2 มีนานี้
มันยังไงล่ะเฮ้ย
พี่บอยฝั่งนี้หน่อยนะ พี่บอยฝั่งนี้หน่อยนะครับพี่บอยขา หนึ่งสอง
อ่ะบอยเดี๋ยวกล้องพี่ต่อเอากล้องนี้ก่อน
หนึ่งสอง
อ่ะบอยกล้องพี่นะมา1 2อีกทีนะครับ1บอยสู้ๆไอ้2นิ้วนะ2นิ้วนะเป็นผู้จัดแล้ว1 2 3
กล้องบนนะพี่
เฮ้ยอะไรฮะ
2 โอเค2 มีนาโอเค
เห็นไหมเห็นไหม 2เนี่ย2มีนา
เฮียกล้องนี้ด้วยกล้องนี้ด้วย กล้องนี้ด้วยโอเค
เอาไปตรง
อะไรนะฮะ อะไรนะฮะ อ๋อโอเค
ท่านผู้บริหาร
แก
ท่านผู้จัดท่านผู้จัด
เธอของแท้
อย่าง นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ พี่ขยับก่อนพี่ขยับก่อนพี่ขยับก่อน บอยเราไปฝั่งโน้นด้วยฝั่งโน้นด้วย
ลามาเก็ตตาลามาเก็ตตา
ท่านประธานท่านประธาน ซาจานี
อ่ะกล้องนี้กล้องนี้อ่ะ
คุณบอยก็นี้
เออ
มันต้องกอดอกแล้ว จะมากระโหลกกระลาตลกปกหาไม่ได้แล้ว
รูปหนึ่งเมื่อกี้ประกอบข่าวที่เกตเอาทองคนอื่นไปให้อ่ะ ได้เป็นรูป
นี่ค่ะสุตังยิมขาทางนี้ค่ะ1 2 3
เครียดเวอร์
ปิดกล้องยังปิดกล้องยัง
พี่บอยขอฝั่งนี้
สปอนเซอร์เข้าได้นะครับผม ติดต่อที่ไอจีผมได้เลยฮะ
พี่บอยขอฝั่งนี้หน่อย
<laughs>